โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไรอ่ะ
หลายอย่างเลยแหละ
มีอะไรบ้างเนี่ย ไหนลองชิมดูสิ อืมรสชาติโคตรแปลกเลยเนี่ย ใครทำนะ
ก็พี่อึ่งไข่นะสิ
รสชาติดีแปลก
ใครถามหาพี่อึ่งไข่คะ
พี่คะ อาหารพวกนี้พี่เป็นคนทำเหรอคะ
เปล่าค่ะ ป้าข้างบ้านทำ
อ้าวไหนเมย์บอกว่าพี่เป็นคนทำ
เมย์เป็นเด็กแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
พี่นั่นแหละเป็นคนทำ
มันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
เค็ม
โอเคขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยว วันหน้าพี่ทำให้กินอีกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
ไม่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 เอาแล้ว
นั่นเป็นเพราะเรา เกิดมาคู่กัน นี่แหละสวรรค์สรรสร้างมาให้เจอ ไม่ต้องแคร์เสียงใคร เสียงหัวใจยังไงก็ร้องเป็นชื่อเธอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่เหรอลูก
ใช่ค่ะ
คือ พ่อมีเรื่องจะบอก เดือนหน้าน่ะพ่อจะไปต่างประเทศนะลูก
พ่อจะไปทำไมคะ
พ่อมีภารกิจด่วนที่ต่างประเทศจะไปทำงานที่ต่างประเทศ หัวหน้าเขาสั่งมาน่ะสิลูก
แล้วหนูจะอยู่กับใคร
พี่อึ่งไข่ไงลูก
หนูอยากอยู่กับพ่อค่ะ
เฮ้ยทำไงนะ
อะไรนะ
คุณพ่อนะสิจะไปต่างประเทศ
แล้วพวกหนูจะอยู่กับใคร แล้วคุณพ่อจะทิ้งพวกหนูไปอย่างนี้เหรอ คุณพ่อไม่คิดถึงพวกหนูเหรอ
แค่นี้ก่อนนะลูก
ค่ะ
โอเคค่ะ